และจัดเก็บกระเป๋านักเรียน แบบสะพายผ้า
พี่ด้า
หือะไร
หนูไปเอากระเป๋าจากโรงเรียนเอาของมาเอามาครบไหม หนูเอาของคนอื่นมาหรือเปล่า
หืม หนูจำโต๊ะตัวเองได้ ของหนูได้นี่
หนูได้เอาอะไรมาหรือเปล่าจากโรงเรียนเนี่ยคุณครูถามเนี่ย
คุณครูถามว่าอะไร
ถามว่าเอาอะไรมาหรือเปล่าอยู่ในโรงเรียนตอนที่หนูไปเอาอ่ะหนูไปเอากับใคร
เอา ก็ไปเอากับตา
ไปเอามาดูซิเราเอากระเป๋ามาดูเดี๋ยวนี้เลย วิ่งวิ่งด้วย เร็วกว่านั้น
มีแต่เชื่อพิมพ์ตะวันทั้งหมดเลย
ไม่รู้แล้วเอามาเปิดดูซิ วางดีๆวางดีๆ มีหรือเปล่ามีของคนอื่นหรือเปล่าดูซิในกระเป๋าอ่ะ
หืม
เอาออกมาดู
เทออกมาหมดเลยเหรอ
ก็ไม่รู้สิทำยังไงเอาเร็วๆ
โอ้ยดีมากที่สุด
ดูซิมีอะไรที่เป็นไม่ใช่ของตัวเองไหม
เอาอันนี้ของใครดิ
เปิดดูซิล่ะ
หนักๆอะไร
เอาเปิดดูเลยแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขับไหม
เย้เซอร์ไพรส์
เย้ ขอบคุณค่ะเย้
ได้โทรศัพท์ใหม่หรือยังขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะ เย้